โอเคผมก็สวัสดีชาวฟีฟาชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Infestation Survival Story นะครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยพี่จะมาเกรียนคนนะครับเฮ้ยกล้องกูจะพังแล้วหรือเปล่า แม่งเป็นแสงแบบอย่างเงี้ยเหมือนจะพังอ่ะคนดูน่าจะพังแล้วแหละเดี๋ยวต้องซื้อใหม่แล้วนะครับโอเคก็คือนะตอนนี้เนี่ยมันมีคนที่เล่น วอซี อยู่ใน tier สามของผมมันก็จะมีไอบอลไอตั้มแล้วก็น้องผมอีกคนหนึ่งชื่อสายฟ้าที่เล่นกันอยู่แบบไม่หลับไม่นอนจริงๆนะครับเพราะว่าเวลาเช้าๆเนี่ยมันเล่นแล้วมันจะอิ่มนะครับทุกคนซึ่งมันบอกว่าตอนเย็นๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ของแต่ว่ามันเล่นตอนเช้าๆเนี่ยมันจะได้ของเยอะนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่น วอซี นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันเลยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวธรรมดานะครับเป็นตัว dev แอดมินเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยเล่นตัว dev เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาแกล้งคนเนี่ยมันฮาดีนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มแผนการกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอไปดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสุ่มอะไรมั่งอ่ะอันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมีเป็น skin ซิกกับ skin พี เก้าสิบ นะครับก็ถ้าใครอยากได้ skin ก็มาสุ่มกันได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันมาเดี๋ยวเราเปิดเสียงเลยนะครับทุกคนมันอยู่เซิร์ฟไหนกันวะ
กูสีใครอะไม่มึงลงมายังเนี่ยเซิร์ฟห้า
ถามเหมือนกันแหละ
กูลงมา
limit สอง
ลงมา
แล้วกูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว
เนี่ย
แล้วบ้างมันแยกกันหมดเลยกูบอกให้มา
กูลงมาแล้ว
อ่าโอเค
ทำเกิดก่อน
ก็กูเกิดกับไอ้บอลเนี่ย
มา
ไอ้
เดี๋ยว
ลงมาแล้ว
เกิดเกิดไก่บอลก็เฮียแล้วยัดแม่เกิด
เราเริ่มกันเลยนะครับทุกคน
เอ้า
ผม
กันคนละฝั่งเลย
นี่ไง
บอกเลยผมคืออภินิหารตัว dev
นี่ไงก็ก็กูอยู่กับบอลเนี่ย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 
เฮ้ยมันมีคนนะมันมีคนนะ
โคตรโปร
แม่งอยู่คนเดียวไอ้เฮีย
เพื่อนมันมีคนนะเพื่อน
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่ม
ป่วย
ไม่ฟ้ามึงก็ต้อง
กันเลยนะครับ จะแกล้งมันยังไงก่อนดีวะ
เฮ้ยกูลง
ไม่มีแผนเลยนะด้นสดเลยนะอันเนี้ย
ดูแล้ว
ไม่ใช่ตาย
เฮ้ย
โง่
โง่นะ
กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
ก็อาจจะเริ่มไปเก็บของมันแล้วกันนะ
ไอ้บอลวิ่งมาเร็วๆดิ
อันนี้มันสนับ
ผมเจอมาแล้ว ผมเจอมาแล้วมีทั้งหมดสามคน
เฮ้ย
ไอ้ฟ้าหลังหลังฟ้าหลัง
กูอยู่บนอู่
อ๋อมันไอ้นี่มันอยู่หินมันอยู่หินฟ้า
เออหินมีหินมีตรงโรงพยาบาลก็มี
หินมีหินมีแล้วก็ไอ้รถรถสับมันสำปะหลังมี
โอเครถเหี้ยอะไรวะรถมันสับปะหลัง
ก็รถตรงหน้าอู่ไงมึงโง่ปะเนี่ย
เฮ้ยมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอวะ
อะไรอะทำไมกันรถตัด
กูเรียกรถสับปะหลังแม่
มันคิดว่าเลือดมันตกเหรอวะคนดู
เออมันก็ลดอะไรก็ได้หมดเลยมึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้แม่ง
เฮ้ยเลือดกูเป็นเหี้ยอะไรรถ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสื่อสารกันยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
เองวะ
เพื่อน
เอางี้เอางี้เดี๋ยวกูล็อกให้ไปมึงโชว์หน่อยตั้ม
ตัวกูเลือดรถเองอะ
ได้เหรอ
กูไม่เชื่อแล้วกูจะตายกูซิกมา
ฟ้ามียาปะ
มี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 
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า อะไรอ่ะ
โอ้ยยาอะไรเนี่ย
เอายาคราฟไง
ไม่ไม่เลือดเลือดกูลดเลือดไอ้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 ตั้มเลือดกูลดเหมือนกันตั้มมัน
โอ้ยยาโคตรแบบ
อะไรมันเท่า
ต้องขึ้นที่สูง
ดี เอ็กซ์เป็นไร
ไม่ไม่ขึ้นมาด้านบนไม่ลดไม่ไม่
ตั้มเลือดกูลดเหมือนกัน
ไอ้ตั้มระวัง
โอเคหน้ากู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 
กูตายตั้มเอาซิกกูไปแล้วตั้มระวังตั้มหน้ามึงหน้ามึงระวัง
โอเค สวย
สวยเพื่อนสวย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 
ตายกระจอก
สวยเพื่อน
สวยรอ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 แคมรอ
เฮ้ยซิกหาย
แคมรอแคมรอเพื่อนแคมรอแคมรอตั้มตั้มอย่าอย่าเหลี่ยมตั้มอย่าโนโนโนเพื่อนโนไม่เอาไม่เอา
หายต่อหน้าเลย ซิกหายซิกหายซิกหายตรงบอล
ตั้มอย่าตั้มอย่าตั้มกูเห็น
อะไรไม่มีคนนะ
เมื่อกี้ก่อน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 
ซิกหาย
ไม่ไม่
กูที่ออก
ซิก
ไม่ฟ้า
กูเห็นมึงยิงมันตายตั้ม
หาย
ซิกหาย
ตั้มกูเห็นมึงยิงมันตายเพื่อน
กูไม่ได้พูดเล่นนะ
ซิก
ไม่
เอาดีๆ
หาย
กูเห็นมึงยิงมันตายไม่
ไม่
ซิก
กูเห็นมึง
เลย
หาย
ยิงมันตายแล้ว
กูเมื่อกี้กูก็เห็นซิกแต่ซิกหายต่อหน้าเลย
เดี๋ยวกูลงไปเอากูลงไปเอาตั้มกูลงไปเอากูลงไปเอาเพื่อน
ไม่ซิกมันหายต่อหน้าเลย
มึงอย่าปัญญาอ่อนตั้ม
เฮ้ยหนึ่ง
อ่า
มันจะไปหายได้ไง
ยังมีนะตั้ม
เออ
เอาดีๆมันจะหายได้ไง
ไอ้เชี่ยเนี่ย
ไอ้ฟ้าเก็บไว้ไอ้ฟ้าเก็บไว้
กูโดนเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ย เอามึงวางแล้วมึงจะแล้วมึงจะดูดคืนไปหาพ่อมึงเหรอเอามาดิ
อะไรก็ให้ไปแล้ว
เฮ้ยต้องกูคนเยอะ
อะไร
ไม่มันมัน
เพื่อน
ของมึงเอาไอใบมาให้กูดิ
หาย
เฮ้ยมึงไอ้ต้องกูคน
มันหาย
อะไรวะ
เยอะ
มันหายจริง
มึงอย่าปัญญาอ่อนดิ
เอ้า
โอ้เฮียกูไม่อยากเล่นพวกมึงเลยเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูบอกเอาเออ
ไอ้เหี้ยมาถึงก็ฮาเลย
โง่ชิบหายไอ้เฮีย
ไอ้บอลนี่พวกกูดูของให้ให้มึงอยู่นะดิ
กูรำคาญแล้วนะเว้ยเรื่องของอ่ะ
ไม่มาช่วยกูก่อนดีกูเจอเยอะเพื่อน
ไม่ไม่บอลมึงฟังกูนะ มึงอ่ะมึงอ่ะรีบเข้ามาเถอะกูกู
เฮ้ยข้างหลัง
ไม่มึงไม่
เห็นอีกนะ
เข้าตั้ม
เห็นเหรอกูเจอแม่งโคตร
ข้างหลังเข้าข้าง
เฮ้ย
เยอะเลยน่ะ
หลังเข้าโอ้
เข้าแล้วตั้ม
กูรู้แล้วมา
โหโคตรเยอะเลย
กับกูสักฝุ่นไหมล่ะสาเฮ้ยหน้ากูสองตัวฟ้า
ถ้ากูเจอเยอะตั้มช่วยหน่อยกูเจอเยอะ
เออหน้ากูเหมือนกันเดี๋ยวกูวิ่งให้ตั้ม
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
กูตายโอ้
อะไรของมึงวะ
ไอ้เหี้ยไม่มึงไม่ช่วยกูวะ
ไอ้ฟ้ายิงดิฟ้ามายิงไอ้ฟ้ายิงให้หน่อยสวยฟ้า
ตายหนึ่งตั้ม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
ฟ้ามันยิงกู
เหลือตัวนึงไอ้ตั้มกูโดน
ดีว่ะ
ฟ้ามันยิงกู
ใครยิงอ่ะ
นี่ไงข้างๆไม่เป็นไรกูรอดอยู่
กูรอดอยู่
กูตาย มันโดดหลังคามายิงกู
ตายหนึ่ง
อะไรของมึงวะเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
เฮ้ยแป๊บนึง ขอสมาธิก่อน
เย้ขอสมาธิ
คนมันเยอะเพื่อนคนมันเยอะคนมันเยอะคนมันเยอะ
เปลี่ยนอะไรเฮ้ยกูยังไม่ตายกูฆ่าไปสองแล้วมันจะหมดแล้ว
โอ้มันเล่นไม่หนุกเว้ยแบบเนี้ยกูไม่ชอบแบบเซิร์ฟที่เพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเลือด เลือดกูลดเฮ้ย
อะไรเรื่องรถอะไรมึงเป็นอะไรของมึงวะ
เลือดกูลดเอง
มาแล้วมาแล้ว
มึงก็ตายตายไปซะเหี้ยปัญหาเยอะ
มาแล้ว
เหมือนกูเลื่อนรถเหมือนกันนะมันบั๊กเปล่าวะไอ้เหี้ย เหมือนมันมีซอมบี้บั๊กนะเพื่อนกู
ลองบักเฉย
ไม่บักหรอก
กูเลื่อนเลือดกูตอนแรกเลือดกูลดไม่ไม่เลือดกูลดเหมือนกันเหมือนมันมีอะไรตีอ่ะ
กูว่าโปรถ้า ฟ้าดิเถอะจริงๆ
เอ้ยมันสายฟ้าดินแล้วอ่ะ
พูดจริงพูดเสียงดังพ่อกูโทรมาแล้วเนี่ยโอ้โหกูโดนดึงเน็ตปะเนี่ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
พ่อมึงมีปัญหามาเคลียร์กับกูตรงกลางนะ
เย็ดแม่พ่อด่า
มึงตายแล้วเหรอ
เออดิสเปลี่ยนเซิร์ฟได้ไหม
ยังไม่ตาย อยู่ใต้
A few moments later.
มันย้ายเซิร์ฟละ
เออ เมื่อกี้นะ
รู้แล้วผมเอาบีอุ้ย
เออลง เอา
เลือกเซิร์ฟดิ
มึงกอบกูเหรอ
เอามึงตายพอดีมีอีกสอง
skin โคตรสวยเลย skin
เลือกเซิร์ฟ
กอบกูเหลือแปด
นั้นเนี่ย
จบ
ตัวแล้ว
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
บอลอย่าพูดอะไรที่มันแบบทำให้กูแบบรู้สึกสะอิดสะเอียนได้ปะก่อนเหลือแปดตัว
กอบกูเหลือแปดตัวมันเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเพื่อนเซิร์ฟไหน
ไอ้ตามจิ้มเลย
อ่ะนี่นี่นี่เซิร์ฟหนึ่งเลย
สู้ไงอ่ะ
สิบเอ็ดคน
เอาก็สิบเอ็ดคนเอง
สิบเอ็ดคน โอเคผมลงมาแล้ว
แต่กูบอกเลยนะถ้าเกิดไอ้ฟ้าได้แบบหยิบของมั่วแบบเมื่อกี้หยิบซิกูแล้วแล้วนี่กูไม่เอาแล้วนะกู
ผมลงมาแล้ว
ตั้ม
บอกก่อนเลย
ตั้มของกูมีเล่นกูกูไม่ทำแบบนั้นหรอกตั้มมึงเห็นกูเป็นคนยังไง
ไม่แล้วของกูหายได้ไงไม่ซิกไอ้บอลจะหายได้ไง
ไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงฟังกูนะไอไอไอมุกของหายมันเก่าแล้วครับปัญญาอ่อนมันจะไปหายได้ไงมึงเอ๋อไอ้เหี้ยอยากได้ก็บอกดิ แม่งปืนมันนี่
มันจะเล่นแบบเกรียนไหม
กูจะนะตู้เย็นมาตู้เย็นนะ
มันทะเลาะกันแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ยหน้ากูหน้ากูหน้ากูตัวนึง
มันทะเลาะกันมันทะเลาะกันมันทะเลาะกันคนดู
Nice.
ล็อก
เออกูล็อกให้
ล็อกซ้าย
เฮ้ยโอ้โอ้
ล็อก ล็อกดิ
ไอบอล
ตาย
เออ
สวยสวยเพื่อนสวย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 
ไอ้มีมีมีสายสายมีตุ๊กตอบ
เบมีตายปะ
ไอ้เลือดกูเป็นเหี้ยอะไรวะนี่เอ้ามันไปไหนมันอยู่กระต๊อบนี่
ไหน ก็บอกบ้านดำดิ
ก็กูบอกกระต๊อบตาย
อุ้ย
สายฟ้าตายนะสายฟ้าระวังสวยตั้มสวยทำดีมากตั้ม
สวย สวยสวยสวยเพื่อนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของกูนะอย่าเก็บนะ
เอ้ยขอขอยาบ้างดิขอยาบ้างดิยาบ้างดิ
โอ้โหไอ้อะไรลงมาแป๊บเดียวเอ้าเอาฟ้าเอามา เอามาเอา
เอาเอา
แล้วปืนกูอ่ะ
ของมันข้าของมันข้า
เอาไปเอาไปเอาดีเอ็กสองอันเอาไปเอาไป
ดีเอ็กอะปืนอะปืน
ปืนปืนกูไม่ได้เอาไป
กูเจอแล้วกูเจอกูเจอตัวเซตเต็มกูเจอ
อะไรดีเอ็กกูก็ไม่ได้สักอันเลยเนี่ย
ดีเอ็กกู drop ไปแล้วสองอันเมื่อกี้
ไอ้มึง
กูได้
ไอ้
นี่ไง
มาอันเดียวเอง
มึงเป็นมึงเป็นอะไรกันเรื่องของเนี่ยกูเห็นมึงเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะเว้ยมึง
นี่ เออ
อะไร
จะเล่นไหมเนี่ย
แล้วสกา
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
ไม่เอาสกามาก็กูไม่เล่นนะกูไม่เดินแล้ว
ไอ้เหี้ยมาเล่นกับพวก
เฮ้ย
นะเอากูไม่เล่นแล้ว
มึงเสียแต่ของ
เฮ้ยมามากู
นะกูไม่เล่นแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
มึงอ่ะมึงมึงมึงยิงมึงยิงเช็คกูเลยมึงยิงเช็คกูเลยมึงยิงเช็คกูเลยปะ
เอาดีๆมึงอย่าอย่าอย่าเอา
เฮ้ยออกตีเพื่อนเฮ้ยมึง
อ่ะ
ดีๆ
เล่นของดีโอ
กูไม่ได้เอาไปตั้ม
เอามาโอ้นะ
้
อ่ะอ่ะมึงยิงกูอ่ะเดี๋ยวมึงยิงกูกูมีแต่สกา
อ่า
ถ้า
ฟ้าเนี่ย
อ่ามานี่มานี่มานี่
กูตายนะไอ้เหี้ยถ้า
มึงยิงกูเลยอ่ะ
มึงมานี่ดิอ่ามึงมา
กูตายนะ
กูกู
นี่มึงมานี่
เฮ้ยกู
กูเริ่มแบบ
เฮ้ยเอา
รอกูรอกูรอกูตาย
โอ้
ตามยาตามยา
กูตายโอ้
มันตายหมดเลยโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย เว้ย
ผมจะไม่เก็บของคนคนในเซิร์ฟนะครับทุกคนผมจะเก็บแค่เฉพาะพวกไอ้เหี้ยตั้ม
แล้วมึงจะขึ้นไปเพื่อเฮียอะไรวะด้านบนนะมึงเป็นบ้าโอ้กูตายเฮีย
ก็กูบอกแล้วว่าไอ้ฟ้ามันเก็บของกู
โอ้ยเฮียมีร้านหมดร้านเฮียเลยของพวกมึงอะมีร้านหมดร้านไอ้เฮีย
แต่บอลปกติมึงเล่นมึงก็ไม่ได้ของนะกูดูใน stream อะ
ไม่ได้ของก็เฮียนะครับมาเล่นกับพวกมึงเนี่ยเสียความรู้สึกจัดเลยอะเพื่อนฝูงไม่เอาไอ้เฮีย
กูเห็นมึงตัวเดินโง่เลยนะ
เออ ไม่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 แล้วมึงจะเถียงกันทำไมของอะของอะธนาคารมึงอะ
อันงี้ถ้ามึงพูดเยอะมึงหนึ่งเหนือกูป่ะไอสัตว์ เหี้ยฮะ
ผมจะหนึ่งหนึ่งกันแล้วว่าทุกคน
เออเออตั้ม
เย็ก
Nice.
สรุปเอาไงเล่นไหมได้ไหมครับหนึ่งหนึ่ง
มันจะหนึ่งหนึ่งกันแล้วว่าทุกคนผมดูเซิ
อย่าอย่าขนาด
มีใครกล้าผมไหม
ร์ฟฟาร์มก่อน
ขนาดขนาดแค่นี้มึงยังสามัคคีกันไม่ได้มึงจะเอาปัญญาไหนมาเล่นเหรอเพื่อน
ผีบกันนะ
ไม่กูถามว่าหนึ่งหนึ่งมีใครเล่นกับกูไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยขนาดเรื่องแค่นี้ยังเถียงกันเรื่องของเรื่องยา
ไม่ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าสกาหนึ่งหนึ่งกูป่ะ
โอ้กูตายจะยิงกูทำไมอ่ะ
มึงเอาดิเออ
ก็มึงโง่ไงมึงเก็บของกูกูไม่อยากเล่น
<laughs>
เนี่ย
จบ
กูเอ้ย
ปัญญาอ่อนทะเลาะกันเรื่องของไม่ไม่คราวหน้าไม่ต้องชวนกูมาเล่นนะถ้ามึงเป็นแบบกันแบบเนี้ยอืม
เฮ้ยกูจะเก็บมา
ก็มันขโมยของ
ให้ไอ้บอลมึงฟังกูจะเก็บมาให้กูจะเก็บมาให้
อ้าวแล้วมึงเก็บมาให้เพื่อกูกูมีกระเป๋าครับ ตลก
ดีดีว่ะเออดีดีไว้ดีพวกมึงดี
โอเคคราวหลัง
ไอ้เหี้ย
ว่ะพวกมึงดี
กูไม่เล่นละไอ้เหี้ยแม่งทุเรศไอ้เหี้ยจะยิงกูทำเหี้ยอะไร
เอาหนึ่งหนึ่งได้ไม่ไม่ไม่หนึ่ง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 
แม้ขนาดขนาดหลังไม้
ห่วย
ไม่ก็เลยหนึ่งหนึ่งไง
มันยังกัดกันเนี่ย
ก็กูก็ตายแล้วไงเอาเอางี้ซิกเหลือไอ้ไม้
มันดัก
ไม่มึงหนึ่งหนึ่งกันไปเลยเอาเลยเออเนี่ยเอาเลย
เย็ด เย็ด
ซิกซิกเหลือไอ้ไม้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อืม
เออ
อ่ะมาเด็มาเด็มาเอาเอากูส่งเสื้อผ้าให้มาดิอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาอะไรอ่ะซิกซิกเหลือไอ้ไม้เอาซิกก็เหลือไอ้ไม้พูดมาเลย
เซิร์ฟฟาร์ม
อ่ะกูได้หมดกูได้หมดมึงเลือกเลย
เอาไอ้ไม้ป่ะไอ้ไม้ป่ะ
มานี่ดิ
ไปมาก็ได้มาดิ
เนี่ยเออเนี่ยมึง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มึงอยากได้ของมึงก็ทำกันอย่างนี้แหละเอาเลยเพื่อนมึงยิงกันเอาเลย
อันงี้บอลไอ้บอลไอ้บอลมาเป็นกรรมการให้หน่อย
เออมึงยิงกันเอาเดี๋ยวกูดูให้ไปไปยิงกันเอามึงเนี่ยอยู่ของ
เล่นแดกเซตนะแดกเซตนะ
เป็นกรรมการ
เอาได้เอางี้แดกเซ็ตแล้วก็เอาซีแม็กอีกสิบไหม
อุ้ย
ได้
อ่ะได้
ตัวนี้กี่กี่แม็กก็ได้มาดิ
ขอบคุณครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเขาเรียกว่าเผาผลาญของออกเซิร์ฟนะครับทุกคนผมไม่ได้แบบจงใจนะเพราะว่าผมหวังดีต่อเซิร์ฟนะเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
ก็ต้องโลภอยู่แล้วถูกปะล่ะอ่ะสมมติ
มาแล้วมาแล้วมามามา
ไม่ไม่แต่คราวหลังกูกูไม่เล่นกับมึง
กูยิงมึงเงี้ยอ่ะสมมติกูยิงมึงเงี้ย
เฮ้ยเอา
ละกูบอกเลย
อ่ะสมมติกูยิงมึงเงี้ยอ่ะมึงมึงเสียดายของปะ
เอา จะได้ดิมึงดีกว่ามึงเหรอ
อ่ะ อ่ะแล้วแล้วแล้วกูก็เลยจะสอนมึงว่าของอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้ามึงตายไปอ่ะของมันไม่กลับมาแต่อันนี้กูยกตัวอย่างอย่างโง่เพราะฉะนั้นอ่ะ
โอ้โห อืม เออดีละดีละ กูว่าแล้วว่าทำไมแคนมึงเจริญกันแบบเนี้ยเล่นกันอย่างเงี้ย
แคนกูมีกันสองคนมีกูไก่บอส
เออดีละดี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 
มึงขังกันไปก่อนเดี๋ยวกูจะเอาให้มึงร้องเลย
ดีละดีละ
เจอกูแน่
อาจจะเล่นจะเล่นแบบตั้งโล่หรืออะไรยังไง
เล่นแบบนี้มัน ตั้งโลตั้งโลหน้าชนดิอ่ะ
เออเออเออน่าชนน่าชนตั้งโล
ตั้งโลหน้าชนให้บอลตั้งเลยให้บอลนับจบ
ยังไม่ต้องกูกูจะนอนมาชวนกูเล่นแต่เสือกมาทะเลาะกันเรื่องของดีกว่าพวก
ซิกกระบอกหนึ่งประมาณยี่สิบสามสิบอยู่นะ
กู
กูบอ
มึงเอา
ไม่ได้ทะเลาะ
กว่ากูไม่ได้เอาไปเฮ้ยของกู
อ่าเดี๋ยวกูตั้งให้มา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 ไม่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 ต้องพูดแล้วกันอ่าเดี๋ยวอ่า
ไม่ได้ทะเลาะอ่ะฟังฟังฟัง เอางี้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 ไอบอลเป็นกลาง
มึงเอากันเนี่ยอ่ะใครอยากได้เซตเหี้ยอะไรก็แดกแดกกับเราเลยเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมา
เอางี้ถ้าเป็นกลางนะถ้าใครแพ้ไอบอลมึงจำไว้นะจะเสีย
อ่ะ
ดี เอ็กซ์ สามสิบแล้วก็แม็กสิบ
มันจะเอาแล้ววะ
เอาเลย
อ่ะสรุปคือไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยยิง
ก็คือ
เอาเลยไม่ไม่
ยิงทีหนึ่งเท่ากับเลือด
ก็คือ
ก็ก็ไม่ไม่ฟังฟังกูฟังกูเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอ่ะอ่ะพวกมึงอยากหนึ่งหนึ่งกันกี่เซตกี่วินหนึ่งหนึ่งกันเลย
นะ
เซตเดียวเลยตาเดียวตาเดียวขอแบบ
ไม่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 
เออ
ตาเดียว
เผื่อเผื่ออยากแก้แก้ได้ก็
เอาสองวินไป
ไม่เอา
คือแต่ว่าแต่
สองวินไป
เอาละ
แต่ว่าแต่ว่าของอ่ะเดี๋ยวกูจะเก็บไว้ให้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเถียงกัน
<laughs> รู้มือ
ได้ได้ได้สองวินก็ได้
แต่กูจะเก็บของไว้ให้อ่ะ
ไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ยรู้มือ
สองวินสองวินนะ
จะได้ไม่ต้อง
อ่า
สองวินนะ
อะไรกันได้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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโล่โล่โล่ตั้งได้กี่อัน
ไม่ตั้งไอ้ตั้งได้แล้วแต่เลย
โลโล
มันเอาแล้วว่ามันเอา
โลเลยนะนับเดนับเด
อ่ะ
แล้วว่าทุกคน
อ่ามาดิมาดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไม่มีแหลมนะไม่มีแหลมไม่มีหนา
เออ เออเออเออ
มาดิ
เออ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 เฮ้ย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 ตั้มโทเย็ดว่ากับสายฟ้าฮิโรชิอ่ะ
สวยเพื่อนสวยสวยลงมานี่สวย ทะเลาะกันเรื่องของเอากันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แค่นั้นแหละอย่าอย่าอย่าเก็บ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 นะยังไม่จบนะ
ไหวปะ อะไรก็กูกินเซ็ตก่อนไม่ใช่หรอ
ยังไม่จบอย่าอย่าเก็บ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 ไม่ไม่ยังไม่จบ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 มึงจะ
อะไร
เออเดี๋ยวกู
เก็บทำไม
คืออะไร
ลงมาอีกรอบนึงไงเออ
มึงจะเก็บทำไม
อ้าวและ
ก็สองวินไง
มึงจะเก็บทำไม
และเท่ากับเท่ากับว่าคืออะไรเซ็ตเซ็ตก็คือไม่ได้กินหรอ
เอ้ยแล้วมึงดูดมึงเอ้ยมึงดูดปืนไปทำไมอ่ะ
อะไรกูไม่ได้ดูดมึงอย่าปัญญาอ่อน
อะไรก็สองวินไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวมันเอ้ยเอาไอ้ตั้มดูดปืนไปนะไอ้เหี้ยสายตั้มดูดปืนไปนะมันเอาไปแล้วนะ
กูไม่ได้ดูดนะอย่าปัญญาอ่อนนะกูพับจออยู่นะเมื่อกี้ไอ้กูกดนี่อยู่นะ
เออเนี่ยมันเอาไปแล้วเนี่ย
กูไม่ได้ดูดอย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนอย่า
อะไรอ่ะตั้มดูดปืนไปทำไม
เล่นไงเฮียตั้มหิวของจัดไอ้
ปัญญาอ่อน
เนี่ย
เหี้ย
กูอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูรู้กูรู้ละไอ้เหี้ยไม่ใช่สายฟ้าหรอกไอ้เหี้ยตั้มอ่ะ
กูไม่ได้เอาไปนะกูไม่ได้เอาไปนะ
มันเอาของไปอ่ะ เออเนี่ย
มากูไม่ได้เอาไปนะ
เออไม่ได้เอาไปแล้วหยิบ
เอาแล้วมึงไอ้บอลไปอ่ะ
ปัญญาอ่อน
กูหาแม่มึงอ่ะมึงดูดิ
นี่ไงของอยู่กับใครอ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไงของอยู่กับใคร
ของอยู่อะไรของกูไอ้ไอ้ไอ้ของกูอยู่แล้วกูมีอยู่แล้ว
อ้าวแล้วแล้วเซตเต็มอ่ะ
อ่ะเซตเต็มก็ของไอ้สายฟ้าไงแต่กูไม่ได้เอาปืนเออแต่กูไม่ได้เอาปืน
ไม่ไอบอลมันมีชุดเต็มไอมาอยู่แล้ว
นี่ไอไอไอมีสองกระบอก
มา พวกมึงเก็บปืนไป
ปัญญาอ่อน
นี่ไอไอมีสองกระบอก
พูดมึงอ่ะฟังนะไอ้เหี้ยบอลอ่ะตัวทำให้เราทะเลาะกันเลยกูจะบอกให้นะเล่นเล่นอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูเนี่ยเสียเซตไปสองเซตเพราะพวกมึงทะเลาะกันเรื่องของอ่ะ
เนี่ยปืนมันก็อยู่สองกระบอกเนี่ยเนี่ยไออีลิ
เฮ้ย เออ
สองก็
ไหน
ทกับ
บอกอะไร
ก็เนี่ยมันมี
เออ
ไม่ไม่ไม่สายฟ้าแต่
อีลิทกับไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เอา
เนี่ย ได้
มันมัน drop มัน drop มัน drop ใหม่มัน drop ใหม่เมื่อกี้กูเห็นเลยมันเก็บไป
แล้วกูจะเก็บเพื่อกูเป็นคนชนะ
ไม่แล้วแล้วแล้วมันหายไปไหนอีกแล้ววะ
อะไร
อ๋อ เหมือนกูมาอยู่กับพวกเหลี่ยมอ่ะ
มึงอย่าปัญญาอ่อนดิไอ้สาย
กูแต่จะเหลี่ยมตลอดเวลาไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาจริงป่ะมันงงจริงๆนะ
เอากูยังไม่ได้ดูดเลยมันหายจริง
เป็นเหี้ย
เว้ยคนดู
ไปไหนก็
อะไร
ลอง
ไม่รอด
หาย
เล่นอยู่แล้ว
หรอกไอ้สัตว์
กูจะไปรู้ไหม
ของมันหายเรื่อยๆมันงงมากเลยนะ
แคอ่อน มามาของ อะไรทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตะเกียบตก เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอายังอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรอ่ะกูตายได้ไง
เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
เอากูตาย
เอ้าเอ้า
เหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เจ้าบอลมึงทำอะไรอ่ะ
เอ้า ทำเหมือนกูว่าตายเกมบั๊กเนี่ยมันขึ้นว่าคิวบายอะไรเนี่ย
โอ้สวยเหี้ยแม่ง
อีอีไอไอไอรอนมอสเนี่ย
มันอ่านว่าไอรอนมอสจริงๆเหรอ
อะไรอ่ะชิวชิวชิวบายไอรอนมอสอะไรอ่ะ
บี เอส ป่ะวะ
วีเอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ชื่อคนมันเป็นไอรอนมอสอ่ะ
ไม่แล้วใครมันจะเอาวีเดไปยิงในเซฟฟาร์ม
เดี๋ยวไปรู้ไหมนะ
กูเพิ่งกดของมาเสียอีกอะ
ไอ้ลงไปเก็บใหม่ดิลงไปเก็บใหม่มันบั๊กมันบั๊กเปล่าเขาลง map ใหม่มันบั๊กเปล่าเนี่ย
กูกูไม่เล่นแล้วพอแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วเบื่อไอ้เหี้ย
กูลงมาละ โอ้สวย
ของกูหายหมดมั้งไอ้เหี้ยทีเนี้ย
กูไม่จ่ายนะกูบอกเลย
เอ้า
เดี๋ยวกูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว
มึงไม่ต้อง
ก็
กูลงมาแล้ว
จ่ายหรอก
กูนำหนึ่งศูนย์นะมันมันก็ต้องได้
ครบสองบิน
ของก็อยู่ของของก็
แล้วเปล่า
มันยังงงอยู่จริงๆมันงงจริงนะคนดู
อยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวกูลอง
อ่ะเอาง่ายๆนะกูมองจากไกลๆนะไม่เหลือแม้แต่อย่างเดียว กูพูดเลยเพราะกูยังไม่ถึงด้วยอ่ะอ่ะเป็นพยาน
อย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อน
อะไรอ่ะของหายเอ้ยของของหายหมดเลยเนี่ยกูอยู่กูอยู่กับไอ้สายกูอยู่กับไอ้สายเลยกูอยู่กับไอ้สายเลย
ไอ้บอลเป็นพยานนะ กูลงมาพร้อมมึงนะ เฮ้ยให้อยู่ของอยู่ของอยู่
เนี่ยเอ้ยของอยู่ของอยู่โอเค แหม
<laughs>
หวาดระแวงกันจริงๆเลยนะ
ไม่ของมึงหายของพวกกูอยู่อ่ะ
ของนี่หิวกันลืมเลยนะ
อุ้ย
เอ้า
เป็นอะไรอีกแล้ว
เฮ้ย เอ้ยเอ้า
ทำไมตาย
กูกูไม่อยากกูกูกูไม่เล่นละกูกูไม่เล่นละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฮะเอ้ยมันเหยียบถนนไม่ได้แต่ถนนบักถนนบักเหยียบถนนจริง
ปัญญาอ่อนมันไม่มีหรอก
เมื่อกี้คุยไม่ไม่คุยในสายฟ้าเหยียบถนนปุ๊บมันตายเหมือนถนนมันบักจริงอ่ะเดี๋ยวกูรอดูอ่ะกูจะไม่ดีเซิร์ฟอ่ะกูรอดูกูรอดู
กูพูดจริงๆนะ ไม่อะไรก็อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะแกล้ง drop ไอไอไว้นะดูเดี๋ยว
เนี่ยเข้าใหม่เข้าใหม่ เหมือน
ของก็อยู่
ผมจะดูว่าไอ้
มันบั๊ก
เหมือนเดิม
ตั้มเนี่ย
อ่ะเหมือนเซิร์ฟมันบั๊กอ่ะ
ไอ้ตั้มเนี่ยมันจะโกงเพื่อนหรือเปล่า
ของอยู่เหมือนเดิมมันก็อย่าเก็บดิทั้งนั้นอ่ะ
เจอบัก
มันมันเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเป็นอีกกูกูไม่เล่นแล้วนะกูบอกเลยเป็นอีกกูไปนอนละ
สายลงมาใหม่เนาะสายลงมาใหม่ สายลงมาใหม่
เอาแล้วมันหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
ไปหายแล้วกูลงมาแล้วเนี่ยอ่ะ
ไอ้ยี่นี่เก็บไอ้ไม้ร้องหาย
มันหายอีกแล้วนะ
อ่ะ
ร้องหายร้องหายดู
หายจริงนะกูไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่หายตอนแรกกูตอนเดินมากู
ไอ้สายฟ้าก็ไม่ใช่นะสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้ามึงดูมันมึง
ของยังอยู่
มันหายจริงๆมันหายจริงๆ
ดูมันทำเลย อืม
ไม่แล้วชุดเต็มมึงเอามาจากไหนมึงลงมาตัวเปล่าปะ
หายเหี้ยอะไร เออ
กูกูกูกดลงมาเผื่อสู้กับคนไง
ไม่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 เซตเต็มมือมาจากไหนเซตเต็มมือมาจากไหน
กูกดลงมาเผื่อสู้กับคน
ไม่ใช่เลยกูเห็นมันลงตัวเปล่ามา
อะไรก็กูลงมา
กูเห็นแม่งลงตัวเปล่ามานี่ไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไงตัดนี่ไงโดนบัฟดิหูยของอยู่เต็มเลยอ่ะ
ไอ้ตั้มกูว่านี่ไม่ใช่นะ
อะไรอ่ะ
กูปั๊มจับเว่นะ
คุยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ควยทุเรศไอ้ขี้แก้วไอ้
ไม่ไม่ไม่มี
โอ้ยเหี้ย
ควยโคตรทุเรศไอ้เหี้ย
คนมาตบ มีคนมาส่งมาดิสกูจริงจริง
ไม่ไม่เล่น เล่นวอซี
จริงจริง
กูเก็บเข้าตู้เลยแหละกูไม่สนแล้วกูเก็บเข้า
กันอยู่พี่เล่นวอซีกันอยู่
จริงเอ้ยอยา
ตู้เลยแหละ เก็บเข้าตู้เลยแหละ
ไม่ไม่ไม่
ไม่สน
เฮ้ยกู
ไม่ไม่ไม่
ไม่สน
ไม่ได้เอากูไม่ได้แกล้ง
ไม่ไม่ไม่ที่ทีหลังทีหลังก็ไม่ต้องชวนนะทีหลังถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องชวนเล่น
เออ
โอ้อะไรอ่ะ
วอซีพี่เล่นเล่นวอซีพี่เล่นวอซีพี่
คราวหลังคราวหลังไม่ต้องมาชวนเล่นนะกูบอกเลยนะ
อะไรโอ้
อินเฟส
ไอ้เหี้ยเป็นคนผิดเฉยโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยกันแค่นี้มันก็ทะเลาะกันตายแล้วนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมเลยครับ